ครับผมเราต้องหันหลังให้ศัตรูครับ เวลามันจะใช้โล่หรืออะไรเงี้ยมันอาจจะแบบหายตัวไปได้ครับผมแล้วก็ทิ้งเสาเราได้ครับผมแบบนี้เป็นต้นเห็นไหม สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งนะครับผมวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาดูตัวนี้กันโอโรจิครับผมแต่ว่าวันนี้ผมจะใช้ปืน Nucleon นะครับ อ่าโอโรจิตัวนี้ครับผมความสามารถของมันก็คือหายตัวและวิ่งเร็วครับผม พร้อมยังทั้งปล่อยกระสุนออกจากปากใส่ศัตรูของเราด้วยนะเวลาใช้ skill ครับผมใช้คู่กับ Nucleon กาปืนกลไฟฟ้านี่เองครับผมยิงแบบไม่มีวันหมดเลยนะครับกระสุนจะออกตลอดเวลาแต่ว่ามันจะเริ่มกระจายถ้าเกิดปืนมันร้อนนะครับผมแต่ถ้าเกิดเรายิงใกล้ๆจ่อๆเนี่ยมันก็จะสามารถกดค้างได้ตลอดเวลาเลยสุดยอดจริงๆเลยครับผม น่าแล้ว โอโรจิของผมนะครับตอนนี้เวลเก้านะครับผมเวลเก้าเขียวจะมีเลือดอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด speed จะอยู่ที่ หกสิบเก้า ไมล์ต่อชั่วโมงครับผมถือว่าเป็นหุ่นที่ค่อนข้างเร็วที่สุดในเกมเลยนะครับสำหรับความเร็วปกตินะแล้วก็ความสามารถจากกระสุนนะครับ แปดพันสี่สิบ กัดกร่อนอยู่ที่ หกสิบหก ต่อวินาทีครับผม อ่าแล้วเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันครับผมว่าโอโรจิ Nucleon เนี่ยมันจะทำงานได้ดีแค่ไหนจะใส่หางกระดุกกระดิกไปจะตายเร็วแค่ไหนครับผมไปไปดูกันเลยโอโรจิ Nucleon ไป เข้าเข้าไหนดีเอ่ยแต่โอโรจินะครับผมมันจะเปิดเสามาแต่ว่ามันจะไปบูมากไม่ได้นะที่เสากลางครับ อันนี้เน้นหลอยเสาครับผม แต่ถ้าเกิดไม่มีตัวเข้ามาก็จะพอได้อยู่แต่ว่านี่ มีโอโรจิเข้ามาเหมือนกันครับผม อุ้ย นี่ครับเราหายตัวก่อนเลย ว้าวโอโรจิเยอะ ทางนู้นก็น่าจะโอโรจินะเนี่ยอ๋อนี่โลกิเลยนะเนี่ยว้าว ว้าว อ๋อไก่ครับไก่ไก่เพอร์ชัวครับผม เราต้องจัดการฮอกก่อนนะเนี่ย โว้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  โอ้ไก่ครับผม งั้นเราไปนู่นเลยแล้วกัน โอเคครับผมเดี๋ยวเราไป เสานี้เลย yes kill ได้เสาก่อนดิเสาโอเคครับผมได้เสาโอ้ยฮอกมา เอ้ยหลบก่อนครับผมได้เสาแล้วไปครับแอบก่อนแอบก่อนแต่ว่าเสาเราก็พอได้อยู่นะ โอเค double kill แต่ว่ามันจะรอดไหมเนี่ยผมเนี่ย จอไปก่อนเลยครับผมหายตัวก่อนเพราะยังไงเสาเราก็ยังไม่ได้เนาะ ยังไงเราต้องรอก่อนครับผมรอโอกาสที่จะแบบ อุ้ย ไม่มีโอกาสแล้ว <laughs> โอเคครับผมแย่เลยอ่ะแย่เลยแย่เลยแย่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 ไปแล้วโอ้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 ติดลายครับผม โอเคมีหมอมาช่วยครับ โอ้กอสกอสซอกครับผม thank you friend เอา อ่า subscribe your channel <laughs> hello อ้าว อุ้ย โอเคครับผมเราต้องไปช่วยเพื่อนแล้วเออไทฟอนไทฟอนครับผม เราจะไปเสาไหนดี โอเคเราอาจจะต้องเนียนๆไปก่อนนะ ไม่รู้ตัวอะไรครับเนี่ย จะไปเสานู้นไม่น่าได้ครับผมเราต้องมาตะล่อมเสานี้แล้วกัน ลาวนาครับผมเปิดตาด้วย เราก็ต้องอาศัยความพริ้วไหว สายตูดนี่อีกครับผม โอโรจิผมเวลาวิ่งแง่ใส่ตูดดุกดิกดุกดิกใส่หางด็อกแดกด็อกแดก ออกจะน่ารัก <laughs> ไว้ไป ว้าวไฟไฟครับผม โอเคอ่ะหายตัวก่อนจ้ะน่านะรู้นะจะยิงมาเอา หายตัวแล้วไม่ทันแล้วครับผม ลงโอโรจิก่อนเลยแล้วกันครับผมโอโรจิมาแล้ว เดี๋ยวผมจะไปเสาขวาดีกว่าครับผมไปเลย เสาฝั่งเตี้ยนี่ครับฝั่งฝั่งเสาฝั่งนี้มันจะเป็นเสาที่ฝั่งที่ค่อนข้างได้เปรียบนะเพราะว่า เขาสามารถแบบสามารถยิงเข้าตรงกลางได้ครับผมถ้าเกิดเราได้เสาฝั่งนี้มาเกิดแล้วก็เนี่ยยิงเข้าเสากลางได้อะไร แบบนี้ครับผม แต่ว่ามันจะเหมือนจะมีตัวมานะ เฮ้ยงั้นผมขึ้นหลังคาแล้ว โอ้เสาบ้านนู้นก็เสียครับผม ไทฟอนตัวนี้อีกแล้วเหรอ มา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 รู้ว่าไปเอาเสาบ้านเขาเลยดี ไม่ได้ครับผม <laughs> อย่าซ่าครับอย่าเปรี้ยวครับผม โอ้โห โอเคครับผมผมนี่ดีกว่าหายตัวแล้ว ผมไม่หลอยเสาบ้านเขาเลยดีกว่ามังกรครับมังกรเห็นเราแล้ว เราไปเอาเสาบ้านเขาก่อน เรามาเนียนๆไปครับผม หวังว่าจะได้นะ โอเคครับเสาเปลี่ยนแล้วยังไม่มีใครมาเกิด อ่าโอเค ใช้ได้ครับผมใช้โอ้โหเชลลงมาเลย นี่ครับผมเราต้องเล่นกับระยะของอาวุธที่เรามีนะครับ โอเคครับผมตอนนี้เลือดเขาหายไปเกือบครึ่งแล้วไปลุยต่อครับ ตอนนี้ skill ผมกำลังจะได้ skill ที่สามมาแล้วนะ เราหายตัวก่อนครับผม เพื่อที่จะได้เลือดกลับมาอ่าแล้วก็หายตัวไปอีกทีนึง คิวไปครับผมอ่าโอโรจิจริงๆก็อย่าบูมากนะครับผมว้าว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 ไทฟอน โอเคครับหลบก่อน อ่า หายตัวไปครับ เราก็ต้องแบบดึงระยะเนี่ยมาหาที่ซ่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ ว้าว เจาะเกาะด้วยแน่เจาะทำไม <laughs> โอ้วายโอเคครับผมเฮ้ยตาลีบันมาครับ ผมหายตัวก่อนละผมไม่เอา คือเสาบ้านแล้วก็เสียว่ะเฮ้ย อุ้ยชนกัน <laughs> โอ้ยไม่ได้ต้องเคลมประกันแล้วเนี่ย โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นเรียน้อยจะไม่ทันเราหรอกไปแล้วครับผม เราเอาเสาเป็นสำคัญเลยครับ เสา first อ๋อ beacon first เลยครับผม เอาละเอาละครับเอาละครับเปลี่ยนเสาได้แล้วครับผมตอนนี้ถ้าเกิด ไม่มีใครมาช่วยนะถ้าเกิดเราสามารถเปลี่ยนเสาได้แล้ว เขาก็จะอยู่ตัวคนเดียวได้แล้วถ้าเกิดเสายังแดงอยู่เขาก็จะแบบ พวกมาเกิดนะเนาะ มันก็สามารถเรียกพวกมาได้ตลอดครับผม เฮ้ยมาช่วยเหยียบหน่อยที่เร็วเฮ้ย เดินช้าจังเลยอัดเข้าไปครับผม อัดเข้าไปครับ อือหือหายตัวด้วยครับผมเอาจรวดยิงเข้าไป แต่ว่าเสาเป็นของเราอยู่เพื่อนน่าจะมาเกิดช่วยนะอ่าโอเค เพื่อนมาเกิดช่วยครับผม แต่ว่าผมจะตายแล้วเนี่ยเรียบร้อย ลงโอโรจิแล้วผมจะไปย่องเอาเสาบ้านเขากันไปกันดีกว่าไปโว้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 หมิงมาแล้วครับผม โอ้โอ้ my god นี่ครับผมยิงเข้าไปอัดเข้าไปหายตัว ปึ๊บตัวอะไรครับหมอด้วนครับผมเราต้องหันหลังให้ศัตรูครับ เวลามันจะใช้โล่หรืออะไรเงี้ยมันอาจจะแบบหายตัวไปได้ครับผม เวลามันกดใช้ skill นะถ้าเกิดไม่ใช้เราก็จ่อยิงไปเรื่อยๆ แต่ถ้าใช้มันอาจจะหายไปศัตรูแล้วก็ทิ้งเสาเราได้ครับผมแบบนี้เป็นต้นเห็นไหมมันก็จะหายตัววับไป โอ้ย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  หายตัวก่อนแล้วผมไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วผมไปนี่ก่อนครับผม ขอโทษนะเพื่อนขอเอาเสาก่อนนี่วาบคิว เกิดมาเกิดมา come on ไม่เกิดตรงนี้ครับผมไปเกิดที่อื่นเนาะเกิดไททันกันเต็มไปหมดเลยเฮ้ยมาแล้วครับผมหมอด้วนตัวนี้ไอตัวเมื่อกี้นะตัวเมื่อกี้นะ สองหนึ่งหายตัวก่อนละหายตัว ครับผมหายตัวเสร็จแล้วก็คู่วงในได้ไหมเข้าไปมุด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  เย้เรียบร้อยโอ้ไปไปด้วยเลยโถเอ้ยโอโรจินุคิออน จะไปไหนดี ผมเข้าเสากลางก่อนเลยแล้วกันครับผม เพื่อความรวดเร็วเย้ yes เฮ้ยมาไหมเนี่ยมาไหมเนี่ย โอเคครับผมเข้าสอง ผมใช้สอง skill เลยแล้วกันนะ ไม่งั้นอาจจะไม่ทันอ้อซ็อกส์มาครับผม เชลเข้ามาหนีสิจ๊ะไม่ต้องคิดเลย <laughs> เราอาศัยเราอาศัยความพริ้วของเราครับผม นี่ อุ้ยอุ้ยเข้าเสากลางแล้วเข้าเสากลางแล้ว โอ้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 แต่เราขอเอาสามเสาก่อนแต่ว่าเสากลางไม่แน่ใจนะว่าแบบจะยันอยู่สักแค่ไหนครับผม เพราะว่าตัวเขาวิ่งเข้ามาเยอะเหลือเกินโอ้ยหายตัวก่อนนะ มาครับไป yes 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 kill เฮ้ยแต่ว่าจะมาเกิดอะเซ่ อ่านโอ้โหเฟเลียครับผม เฟเลียเลยครับเฟเลียไฟเราต้องอาศัยความพริ้วไหวครับผม ไอ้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 ผิวไม่ไหวผิวไม่ไหว <laughs> เฮ้ยมาแล้วความผิวนี่ดูหางดูหางครับผมดอกแดกดอกแดกดอกเฮ้ยแวบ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 แมงป่องน้อย มาอ่ามาทำเพื่อนเรา แน่แน่แน่อย่ามาเนียนสาวอย่ามาเนียนสาวเขาอยู่เอาหางตกแล้วครับผม มีลำโพงด้วยไอ้ ผิวก่อนผิวก่อน นี่ครับหางสะบัดก่อนปับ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  อ่ะอ่ะอ่ะขอติดร้านก่อนแล้วกันครับ โอเคติดร้านไปแล้วครับผมไอ้ยาย เฮ้ยไม่เอาสิขอหายตัวก่อนนะครับผม <laughs> ขอตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อนรอผมรอ skill นิดนึงรอบัก skill มาแล้ว นี่ double kill ดูหางดูหางนี่ เอา <laughs> ไปหายตัวเหมือนกันเหรอเฮ้ยเฟนเลียเขาไม่หิวเลือดหรอวะหายตัวเหรอ เพิ่งเคยเจอเนี่ยอุ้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 ย มาแล้วมาแล้วมาแล้วไปแล้วเป็นเสากลางดีกว่าครับผมเดี๋ยวเชลระเบิดตายกันไม่คุ้มนะนะ เดี๋ยวจะไม่มีตัววิ่งเสานะจ๊ะ อุ้ยไอหมอด้วนมาแล้ว โอ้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 หายไปเลย bye bye วับ ไอ้ โอ้ยหายตัวไม่ทันแล้วครับผม อ่าเราต้องรีบไปเอาเสาขวาก่อนนี่เลย เสากลางคือสามารถโดนโจมตีจากเสาขวาได้ง่ายๆเลยครับผม เราก็ต้องรุ้นกันไปจะได้หรือเปล่าแต่น่าจะได้เลยนะเขาไม่มากันเลยเนี่ย ช่วยยิงเสาขวาได้ครับผม แต่ตอนนี้นะผมก็จะย่องไปบ้านเขา ไม่แน่ใจว่าจะไหวหรือเปล่านะ เก็บ skill ไว้ก่อนครับผม อ่าทางเสาซ้ายเราก็ได้แล้วตอนนี้ทางเสากลางนะครับผม เราไปกันเลยเสาขวาครับผมไม่เสาบ้านเขาเสาซ้ายบ้านเขา เราก็จะจำกันไปเน่เน่เน่ว้าบ แล้วยิงทำไมเนี่ยผมยิงให้เขารู้ตัวโอ้ย รู้ตัวแล้วรู้ตัวแล้วรู้ตัวไหมมาไหมมาไหมมาไหมไม่มา มาเด้มาเด้มาเด้ โอเค หนีก่อนครับผมจะอยู่ทำไมล่ะ ยิงไม่เข้าไงถ้าเกิดเป็นไอโอโรจิไฟนะเซน <laughs> โอเคครับผมเราจะไปเฮ้ยเสาบ้านเราเสีย โอเคโอเค เราไปเสาบ้านก่อนนะครับผมเอ้ยไปเสาบ้านเราก่อนนะ อ่า จะได้ไหมโอ้โหเต็มเลยเสาแดงแล้วด้วย แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วเกิดได้ครับเกิดเต็มเลยเนี่ย โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาเต็มเลยโอ้ยมันเกิดได้แล้วไงเกิดได้แล้วไง ไปแล้วครับผมเฮ้ยเสานู้นก็เสียด้วยโอ้ยเสียหมดเลยอะไรเนี่ย ทีมเรามีตัวจริงวะเนี่ย <laughs> มีแต่กายทิพย์หรือเปล่า <laughs> ไม่มีวิญญาณ โอ้ย อ๋อไม่ตายเอ้ยโอ้โหเฟนเลียสองตัว บ้าบา โอโรจิไปเอาเสากัน โอเคครับเสานู้นเสาบนเราหนักมากเลยเหมือนมีโอโรจิมาด้วยนะ เหมือนทางฝั่งเขาก็มีโอโรจิเยอะครับผม โอ้เขามีแท้งมาด้วย เราต้องไปช่วยเหยียบเสาก่อนนะ โอเค ได้แล้วครับผม จะจะเขามาเกิดไหมอ่ะว่าเป็นป่องมาเกิดครับ อือหือ โอ้แมงป่องมาตัวเดียวตอนนี้ก็เสร็จซ่า อัดเข้าไปครับผมอัดเข้าไปรัวๆเลยอัดเข้าไปอัดเข้าไป แหมอัดเข้าไปครับผมมันคืออ้อนมันดีนะถ้าเกิดแบบประชิดอย่างเงี้ยมันกดค้างยาวๆได้เลยไม่ต้องรอ reload นะ มันก็จะทำให้แบบศัตรูได้ เจ็บปวดตลอดเวลาง่าหุ้ยเสาบ้านอีกแล้วโอ้โห โอเคครับผมเราไปดูเสาบ้านกันไม่น่าทันแล้วล่ะเพื่อนเราจะตายแล้ว มีแมงป่องมาแล้วผม นี่นะแต่ไอ้ Nucleon ก็ทำ damage ได้ดีพอสมควรนะแต่ว่าไม่ทันแล้วครับผม โอ้ยหายตัวแล้ว โว้โว้โว้หายตัวก่อนครับผม มันมีหมอเจียมาด้วยอ่ะ เดี๋ยวผมต้องฉีกแล้วล่ะ ไม่สามารถสู้ได้ครับผมเยอะเกินไปจริงๆอัดเข้าไปอุ้ย เลเซอร์น้ำแข็งอดีตไปไหนอ่ะจะยิงจะตายอยู่แล้ว โอ้ดูดีๆไปแบบไม่ตายเลย โอเค double kill ผมไปแล้วครับผมเอาเสาสะพานก่อนละ ไม่รู้ว่าจะอยู่รอดได้ถึงกลางเสาหรือเปล่านะ เพราะว่าเขาก็เห็นแล้วล่ะเนี่ย นู้นโอ้ยไทฟอนเปิดตาด้วยครับผม เสร็จแน่เลยผม เสร็จแน่เลยเสร็จแน่เลยต้องตายก่อนนี่ตายก่อน ได้ triple kill เฮ้ยเฟเรียมาแล้วครับผมโอ้ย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 ลำโพงด้วยโอ้ยลำโพงด้วยครับผมผมจะสู้มันได้ยังไงเนี่ยเฮ้ยหายตัวก่อนครับ skill ผมเลยตั้งหลายวิเนี่ยกว่ากว่าจะลงมาผมต้องหลบข้างล่างก่อนละ ไม่ได้ครับผมไม่ได้มันลงมาแล้ว โอ้ข้างล่างกันตรงนู้นก็มีครับผม โอเคผมติด last stand อยู่นะผมหายตัวไปก่อนละ ไปแล้วครับผม ไปเอาเสาบ้านคืนก่อน เฟเรียก็จะตามทันไหมเนี่ยโอ้ยเสร็จเลยหนูผีมาอีกอ้า เรียบร้อยฟาร์มเนียด้วยครับผม โอโรจิเย้โอโรจิเดี๋ยวผมไปซ้ายเหมือนเดิมครับไปทางซ้ายไปทางเสาเตี้ยเนาะ ไปครับ เหินเนินเลยวู้ โอเคครับผม ไปอีกรอบหนึ่งครับเผื่อ งานฮอกมา นี่ครับยิงปืดโอเค กินเลือดไปได้หน่อยหนึ่งก็ยังโอเคครับผม เอ้ยเอ้ยเอ้ยจะมาทำเพื่ออะไรเพื่อนเราโอ้ยเสากลางครับผมไม่มีใครเข้าเลย อุ้ยติดโล่ครับ ได้ไหมได้ไหมติดลาดไหมติดลาดไหมโอเคติดลาดไปก่อนครับผมหายตัวอุ้ยแถวนี้มาละไทฟอนอีกแล้ว ตอนนี้ครับผมลาวันนานะครับอยู่เสากลางแต่ว่าเดี๋ยวผมจะผ่าวงไปเลยนะ ผมจะไปเอาเสาขวาครับผม โอเคครับคิวไป ว้าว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 อุ้ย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 เจาะเกาะด้วยอ้าย โอ้ยสุดยอดเลย ว้าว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 โอเคครับผมผมหายตัวไปก่อนแล้วโอ้ติดนี่อีกโอ้ย <laughs> อะไรวะไม่ได้ดูหลังเลยอ่ะติดถัง โอเคครับผม พอได้นะ มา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 โอ้ยดูไทฟอนครับผม อุ้ยเสาบ้านเราเสียด้วยผมรอ skill ก่อนปึ๊บไปละ ไปแล้วครับผมต้องรีบชิ่งไปเอาเสานู้นแล้วว้าว skill หมดแล้วครับมากันละมาแล้วพวกมาแล้วโอ้ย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 หูย ลดลงอย่างไวอะเลือด เยอะมากเลยครับ อ่าโดนไทฟอนจึกอีกอือหือแต่ว่ายังเดินได้ครับผมเอานี่หมอด้วนมาอีกจบเลยครับโอ้อยู่ฝั่งนี้กันเยอะมากๆเลยนะเอาบ้านเขานี่หว่าไม่ใช่บ้านเราผมก็ลืม อ่ากลับลงจอดมาแล้วนะครับเพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างครับผมกับโอโรจิ Nucleon ตัวนี้ หางสายหางดุกดิกดุกดิกน่ารักใช่ไหม แล้ว Nucleon เนี่ยครับผมว่าตอนนี้มันหลังจากโดน nerf ไปมันทำงานได้ไม่ดีเท่าตอนแรกนะ มันร้อนเร็วขึ้นเยอะแล้วก็กระสุนมันน้อยลงนะครับผมต่อวินาทีนะมันน้อยลงครับประมาณเหลือประมาณหกลูกเจ็ดลูกประมาณนี้นะต่อวินาทีจากเดิมเก้าลูกหรือสิบลูกประมาณนี้ครับผม แต่ว่าข้อดีของมันคือความแรงของมันทุกระยะเท่าๆกันเลยครับยิงไกลห้าร้อยเมตรก็ ยิง damage เท่าเดิมยิงใกล้จอก็ damage เท่าเดิมครับผมไม่เหมือนก้ามปูนะถ้าก้ามปูมันแบบยิ่งไกลเกินสี่ร้อยมันจะเบามากครับผม แต่ตัวนี้พอแบบ โอโรจิเนี่ยมันเป็นหุ่นที่แบบค่อนข้างบอบบางนะมันไม่ได้มี skill ต้านทานนะครับผมมันก็เลยต้องอาศัยปืนที่มีระยะพอสมควรในการยิงดัก ไม่ให้ศัตรูเข้ามาใกล้ครับหรือว่ายิงหนีวิ่งหนีแล้วยิงออกไป ให้พ้นระยะของศัตรูและความสามารถอย่างตอนนั้นเจอหนูผีใช่ไหมก็ถอยออกมาเกินสามร้อยห้าสิบเกินสามร้อยเมตรของมันก็จะไม่สามารถยิงเราได้แล้วแต่ปืนเราก็ยังสามารถยิงเขาได้อยู่ ประมาณนี้ครับผมโอโรจิต้องเป็นหุ่นที่เล่นแบบเข้าออกเร็วนะครับต้องเล่นดูจังหวะดู skill มากๆเลย แล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดยังไงบ้างกับโอโรจิ Nucleon เซตนี้ปืนตัวนี้มันยังใช้ได้ดีอยู่หรือเปล่าแล้วเพื่อนๆใช้อะไรกันกับโอโรจิของเพื่อนๆครับผมสามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับผม นี่ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาก่อนนะครับเพื่อนๆขอให้เพื่อนๆรักษาตัวเองดีๆนะครับผมห่างไกลโควิดจ้า bye bye เย้ Nucleon